สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาแกงเห็ดผึ้งหวานกินกันจ้า เห็ดผึ้งหวานที่แม่ผึ้งไปเก็บมานะคะ ที่จากป่าปล่อยเดินเนาะก็นานแล้วที่ยังไม่ได้แกงนะคะแม่ผึ้งได้นำมาลวกแล้วก็ล้างแช่ตู้เย็นเอาไว้จ้ะวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะคะ เราก็จะมาแกงเห็ดผึ้งกินกันจ้าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่แม่ผึ้งจะได้กินแกงเห็ดผึ้งหวานนะคะ เพราะว่าไม่เคยกินเลย เพราะว่าทางบ้านเราจะไม่มีเห็ดผึ้งนะคะ น้อยมากจะมีเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่ม แกงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปชมบรรยากาศนะคะ ไปพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆไปเลย
เปิดเสียงน่ะนั่งผู้เดียวนั่นน่ะ
กินแกงเห็ดนะนะ เห็ดผึ้งหวานแม่ผึ้งกินเป็นครั้งแรกก็มีรสชาติหวานกรุบกรอบอร่อยดีนะคะ ไม่นิ่มแบบเละๆเนาะเขาจะมีความกรุบๆนะคะ อร่อยดีค่ะเพื่อนๆ ก็กินไปแล้ว รอดูอาการแล้วก็คือไม่มีการผิดนะคะ ไม่มีการเมานะคะ ก็กินได้อร่อยปลอดภัยจ้ะ แม่ผึ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย